การตกหลุมรักนะคะ ก็เปรียบเสมือนการที่เราติดยาเสพติดนะคะ แน่นอนว่าพอมีการเลิกราเกิดขึ้นเนี่ย อาการก็จะรุนแรงไม่ต่างกับการเลิกยานั่นเอง บางคนไม่โดนกับตัว ไม่ใช่คนที่อกหักก็อาจจะคิดว่าแค่เลิกกัน ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลย แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ อารมณ์ของคนอกหักเนี่ย มันยิ่งใหญ่มากพอที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยค่ะ นักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะคะ ก็เลยได้แนะนำ7อย่างนะคะ กิจกรรม 7 อย่างที่เชื่อว่าจะดีต่อใจแล้วก็เป็นทางออกที่เหมาะสมค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ แน่นอนค่ะบางคนก็สามารถที่จะไปปาร์ตี้ได้แต่บางคนเนี่ยคือถ้าอกหักเนี่ยฉันไม่สามารถไปอยู่ในที่คนเยอะๆได้ ฉันต้องอยู่คนเดียวในห้องมืดๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่อยากจะบอกว่าให้เราลองฝืนใจไปกับเพื่อนสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามีอาการเศร้าเนี่ยเราจะรู้สึกเคว้งคว้างใช่ไหมคะ สิ่งรอบข้างมันก็จะหม่นหมองหดหู่โลกก็จะกลายเป็นสีเทาไปเลยนะคะ ถ้าเกิดคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชวนคุณไปปาร์ตี้เนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะเขาคงจะเห็นว่าคุณเนี่ยซึมเศร้าไม่มีสีสันเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยลองเปิดใจออกมาจากโซนมืดๆของคุณนะคะ ในช่วงแรกๆ มันอาจจะไม่ชินรู้สึกผิด รู้สึกแย่หรือว่าอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้าฝืนใจขัดใจตัวเองดูสักครั้งเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ แล้วชีวิตของคุณก็จะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นไม่น้อยเลย ความเหงาความเครียดต่างๆ มันก็จะค่อยๆลดน้อยลงนะคะ เพราะว่าการหาเพื่อนใหม่หรือว่าคุยกับคนแปลกหน้าในปาร์ตี้ แต่งตัวสวยๆ เต้นปลดปล่อยอารมณ์ตัวเองให้เต็มที่ ระบายความเศร้าไปกับเพลงมันๆ แสงสีสวยๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในสถานะโสด เห็นไหมคะว่าการโสดก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่คนเดียวซะหน่อย ชวนคนโสดหลายๆคนมารวมตัวกันก็จะไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ 2 คือหันมาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายหรือว่ากินของที่มีประโยชน์ค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้นด้วยการออกกำลังกายกินอาหารดีๆเพื่อสุขภาพที่ดี แล้วก็ได้รูปร่างที่ดี บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบการออกกำลังกายมากๆ หรือว่าเกลียดผักสุดๆ การที่จะไปทำแบบนี้เลยก็อาจจะฝืนตัวเองหรือว่ากดดันตัวเองเกินไปนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเริ่มจากการเข้าสปาขัดผิวนวด ทำเล็บทำผมหรืออะไรที่ทำให้เราผ่อนคลายได้นะคะ ก็จะลดความเครียดลงได้ ถ้าเราหันมารักตัวเองมากขึ้นต่อไปเราก็จะดึงดูดคนที่รักเราเข้ามาหาเราเช่นเดียวกันค่ะ พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่านะคะ ข้อนี้ต้องบอกว่าจากการทดลองคือความพึงพอใจ 10 10 ค่ะ 10 เต็ม 10 ไปเลย การที่เราเลิกกับคนรักมันก็มีผลกระทบต่อจิตใจอย่างมากใช่ไหมคะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเสียระบบพึ่งพาไป ระบบพึ่งพาคืออะไร มันก็เหมือนกับการที่เด็กติดแม่ แล้ววันหนึ่งไม่มีแม่ กรณีเดียวกันเลยค่ะ พอคุณโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วเราไปติดแฟน แล้วพอเลิกรากันไม่มีใครให้ติดแล้ว เหมือนว่าชีวิตเรามันขาดคนสำคัญในชีวิตไปอะค่ะ มันก็จะรู้สึกใจหายใจหวงเหวงแปลกๆ ก็เป็นเหตุผลให้บางคนรู้สึกอยากจะอ้อนวอนให้แฟนกลับมาพร้อมที่จะให้อภัยไม่ว่าเขาจะทำผิดแค่ไหน วิธีแก้เบื้องต้นนะคะ ก็แค่กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นๆที่คุณก็รักเช่นเดียวกันอย่างเช่น ครอบครัว แก๊งเพื่อนหรือว่าเพื่อนเก่าที่แบบไม่ได้เจอกันมานานแล้ว เพื่อนรักเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ดีเยี่ยมทีเดียวเลย แล้วก็จำไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าเพื่อนคุณเขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขาเช่นเดียวกัน ถ้าเราจะไปงอแงแล้วเขาไม่ว่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่า เขาก็ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงเรา แต่ว่าเขาก็มีเรื่องที่ต้องจัดการในชีวิตเขาเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 นะคะ ตัดผมเปลี่ยนลุคค่ะ การตัดผมหรือว่าการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผมหลังจากที่อกหักนะคะ ก็เหมือนการเลี้ยงส่งคนรักเก่า อะไรไม่ดีก็ตัดทิ้งไปซะนะคะ ก็จะมีข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือเราอาจจะตกใจหรือว่านอยไม่พอใจกับทรงผมใหม่หรือแบบไม่ชิน ความรู้สึกนี้มันไม่แปลกค่ะ มันเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่ามันก็จะเกิดขึ้นชั่ววูบแป๊บเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราไม่ชิน แต่สักพักพอเราชินเราก็จะรู้สึกดีกับมันไปเอง เชื่อไหมคะว่าการเปลี่ยนทรงผมอ่ะ มันช่วยดึงสติเราได้ดีระดับหนึ่งเลย พอเราตื่นมาเห็นทรงผมใหม่ของเรา เราก็จะเตือนสติว่าเราเป็นคนใหม่แล้วนะ เรากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรประมาณนี้นะคะ ข้อ 5 นะคะ บล็อกแฟนเก่าในทุกโซเชียลมีเดีย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญสูงมากๆ เพราะว่าจากคนที่เคยอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันทุกวี่ทุกวันนะคะ จะให้ตัดขาดกันออกไปเลยเนี่ย มันก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าใจหาย ลึกๆแล้วเราก็จะมีความห่วงหาอาทรเขา อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง ตอนนี้เขามีความสุขไหม เขาทำอะไรกับใคร ซึ่งบอกได้เลยว่าต้องอดทนค่ะ ในระยะยาวนะคะ การบล็อกแฟนเก่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าการที่เราไม่รับรู้อะไรเลย ไม่รับรู้ว่าเขามีคนใหม่ หรือเขามีความสุขแค่ไหนที่ไม่มีเรานะคะ ถ้าเราไม่รับรู้มันซ้ำมันก็เจ็บน้อยกว่า ถูกไหมคะ บอกก่อนนะคะว่า อันนี้ก็เป็นวิจัยนะคะที่ เขาทดลองในอเมริกานะคะ ซึ่งหนุ่มๆสาวๆส่วนใหญ่เขาก็นิยมที่จะเล่น Tinder แอปแชทหาคู่อะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าใจความหลักๆของข้อนี้ก็คือ หมายความว่าอยากให้เราเลิกเศร้าแล้วก็ออกไปเดทกับคนใหม่ๆ เปิดใจให้กับคนใหม่ๆนะคะ ส่วนวิธีนี้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะคะ มันมีข้อเสียก็คือบางคนไม่ได้รู้สึกดีกับการไปออกเดทกับคนใหม่ แม้กระทั่งการมีเซ็กกับคนอื่นในช่วงเวลาที่เราเพิ่งอกหักมาใหม่ๆ อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผิดสับสน หรือว่าบางทีก็จะอับอายนะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งเราก็อาจจะแค่พบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆ การไป เดทที่เป็นสไตล์ของคุณ อย่างเช่นการกินข้าวดื่มกาแฟ หากิจกรรมเดทกับคนใหม่ๆที่เป็นแบบของเราเองแบบนี้จะดีกว่านะคะ การเดททันทีหลังอกหักนะคะ ก็มีข้อดีอยู่2อย่างก็คือ มันจะทำให้คุณรู้ว่าบนโลกนี้มีอะไรให้มองอีกเยอะแยะเลย ข้อที่2ก็คือการเดทกับคนใหม่ๆ อาจจะให้ข้อคิดหรือว่าให้คุณมองเห็นบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เก่าหรือว่าแฟนเก่าที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน และนั่นก็อาจจะทำให้คุณมีโอกาสกลับมารักกันอีกครั้งก็ได้ หรือว่าทำใจที่จะเลิกกันไปเลยก็ได้นะคะ มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณได้เจอกับรักครั้งใหม่อีกด้วย ใส่ใจมุ่งมั่นกับการทำงาน ซึ่งอันนี้ก็ 10 เต็ม 10 เหมือนกันค่ะ การอกหักหรือว่าการเลิกลากับคนรักเนี่ย มันจะทำให้เราเสียการทรงตัวใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราก็กลับมาจริงจังเรื่องงานแทน มันทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น แล้วก็มีคุณค่ามากขึ้นจริงๆนะคะ ผู้หญิงที่สวยแล้วก็ทำงานเก่งเนี่ย มักจะดูฮอตขึ้นกว่าเดิมมากๆมากๆมากๆเลยจริงๆ จริงอยู่ว่าการทำใจในการสูญเสียคนที่เราเคยรักมากๆอ่ะ มันย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดใจใช่ไหมคะ แล้วก็ทางออกหรือวิธีการแก้ปัญหาทุกแบบมันก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน เพราะเราต่างก็มีความซับซ้อนในด้านอารมณ์ที่ต่างกันด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แต่แน่นอนว่าถ้ามัวแต่โศกเศร้าหรือว่าเสียใจร้องไห้กลางสายฝนนะคะ หรือว่าฟังเพลงเศร้าๆ มันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดถูกไหมคะ เคยมีคนบอกว่าถ้าเราคือก้อนหิน แล้วก้อนหินนั้นเนี่ยถูกวางไว้ที่ตลาด เราอาจจะมีค่าแค่10บาท หรือว่าไม่มีค่าเลยก็ได้ คนเดินเตะไปเตะมาเหยียบย่ำ แต่ถ้าถูกวางไว้ในพิพิธภัณฑ์น่ะ เราจะเลอค่ามีมูลค่าแพงขึ้นเป็น100เท่าเลย ฉะนั้นคนที่ทิ้งเราไป ก็เหมือนกับว่าเขามองเราเป็นแค่ก้อนหินที่วางอยู่ที่ตลาด มันก็ไม่มีความจำเป็นเลยที่เราจะไปใส่ใจกับคนแบบนั้น คนที่คิดกับเราแบบนั้น มองไม่เห็นคุณค่าเรา ให้เราเลือกอยู่กับคนที่เห็นเราเป็นหินในพิพิธภัณฑ์ดีกว่า พูดง่ายๆเลยก็คือเลือกคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรา แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่คนอื่นจะเห็นค่าในตัวเรา เราต้องมองตัวเองให้มีค่าก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังอกหักเลยนะคะ วันข้างหน้าชีวิตเราจะแฮปปี้และดีขึ้นแน่นอนค่ะ สู้ๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ